แล้วตอนรุ่นยายตาเป็นไงลีลาดีไหม
เอ้ยไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย
เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับเฉียบเฉียบ อี พี เจ็ดสิบเก้าครับผม เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหม ใส่หัวกันเลย พี่ปิมเบื่ออดทนไปช่วงเวลาเรียนเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเรียนจบมาเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบนั่นนี่นู่นและก็ต้องทำงานหาเงินรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบครอบครัวมันจะไม่สนุกและอันนั้นมันจะเหนื่อยอันนั้นคือเหนื่อยของจริงนะท่านผู้ชมขอบคุณนะครับทุกท่านที่ช่วยกันส่งคลิปวิดีโอนะครับผม หลังๆเนี่ยคนส่งคลิปน้อยมากเลย ที่ผมเข้าไปดูในแฟนเพจนะคนส่งคลิปประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เมตรเองปกติส่งกันเป็นพันน้อยใจ น้อยใจเฉยถ้ามันแต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันส่งนะครับวันนี้สกายโพคัดมาพอสมควรท่านผู้ชมนะครับมี TikTok Facebook Instagram Pornhub มึงใส่มาทำไมอะโพ มึงก็รู้ว่าป่าชอบ มากกว่าห้าเฉียบ เค เอ็ม วี พี อย่าเครียด ไป
มาดอนหอยหลอดนะครับ
อ๋อแจ๊บสตูดิโอครับท่านผู้ชม
กุ้ง
แล้ว
คือตอนแรกเห็นร้านนั้นตัวตัวมันเล็ก
อืม
อ๋อข้าวผัดกุ้ง
อ่า เน้นปริมาณ
อืม
อ๋อคือตัวเล็ก
นะเน้นปริมาณตัวเล็กนี่
อ๋อแต่กุ้งเยอะ
ตัวใหญ่เลย
อืม
โอ้ตัวเบลอเลยกุ้ง
แต่ มีครึ่งเดียว
ฮะ เดี๋ยว
ไอชิบหายฝานซะเรียบเลยเนี่ย เรียบกว่านี้นี่เลเซอร์แล้วนะ นี่
น้องหน่อยหลอด
อันนี้ นึกว่าได้สองตัว
เออ
ปั๊บปั๊บ
เขา create นะ ถ้าขับได้ตัวครึ่งฮะ คลิปวิดีโอจากแจ๊บสตูดิโอนะครับเข้าไปกดไลค์แฟนเพจเข้าไปกด subscribe นะครับแจ๊บสตูดิโอรู้สึกว่าจะทำเกี่ยวกับพวกโมเดลพวกอะไรอย่างเงี้ยเออผมนั่งดูอยู่นะครับเฉียบเฉียบเฉียบฮะเปิดสวยนะ คลิปที่น่ากลัวที่สุดใน TikTok คนเป็นโรคหัวใจห้ามดู อะ ประตูห้องน้ำเปิดเอง เฮ้ยอย่างวะ
หังสองเฮา ถึงต้องอาวสาน
อ๋อระเบิดเวลาเหรอ
เก็บกู้ บ่ทัน
ผมสนใจแต่เชือกเนี่ย
ได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา ระเบิดเวล
กูว่าแล้วไง
นั้นนั้นมาแต่น้องพบ
เฮ้ยแต่เขาเสียงดีนะท่านผู้ชม N underscore ชานเหรอเขาเสียงดีนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่มี
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำยืนยันยังรักเธออยู่
เธออยู่
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจไปก่อนทำร้ายย้ำย้ำซ้ำๆเดิมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักกันช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ
ทั้งที่ เสียงเขาดีนะแล้วกูมานั่งฟังเพลงซะแล้วอะ <laughs> เฉียบ เฉียบอะ ทำไมอะ เพลงนี้ของ ชื่ออะไรผมลืมชื่อ เป็นเพลงแนวแนวแบบ เขียวๆหน่อย
ครั้งแรกมันจะตกเครื่องบิน หูเริ่มไม่ได้ยินจมูกเริ่มไม่ได้กินยืนแข็งเป็นหิน ผมเริ่มหลอนผมเริ่มวิ่งหนีมอเตอร์ไซค์วิน ผมหิวข้าวผมแทบก้มลงไปกินดิน ผมงมงายผมรวยรินนะผมเลิศไปยังอยู่นานเลิ
โคตรเก่งเลย คนถ่ายคลิปไม่เก่งสัตว์ คนถ่ายคลิปไม่โคตรเก่งเลยอะ
ดไปยังเลี้ยงสั้นหลุดไปยังซานฟลานเริ่มไม่ไหวเริ่มคลานช่วยผมด้วยพวกพวก
ผมไม่ไหวแล้วผมจะอ้วก เคยฟังป่ะเพลงเนี้ยเออนี่เพลงนี้ครับผมชื่อเพลง Hello ของราตาฟา ใช่ไหมใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่
เฮ้ยนี่มันอะไรใครเปิดไฟใครปิดไฟเปิดไฟ
เราอยากฟังเพลงแม่งอย่างปั่นเลยเฉียบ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 อ่ะมาเร็วไปหน่อยนะงั้นมันได้ห้าเฉียบนะคลิปเนี้ยอย่างชอบเลยวะพ่อผมอยู่นะพ่อผมก็ชอบอะไรนะก็ชอบหนักเลย โอ้โหร้อนร้อน นั่นไง คุณแม่ก็แรปซะเลยฮะ แรปเลยนึกว่าอีมิเนม เฉียบ เฉียบอะวิดีโอจากคุณเอ็กซ่าพัทยานะครับผมขออนุญาตด้วยนะครับ ชาร์จแม่ง เมื่อผมถวายไก่ทอดเพราะบนกับเจ้าที่ไว้เจ้าที่ เฉียบเฉียบเฉียบฮะดีนะดีนะแลคตาซอย อะไรครับเนี่ย เพื่อนๆคิดดูตอนผมเป็นทหารน่ะเวลาผมนอนน่ะคือมันก็จะมี buddy แล้ว buddy ผมแม่งก็มาหอมแก้มผมทุกวันน่ะมาหอมแก้มผมแล้วแบบ ฝันดีนะ buddy แม่งเป็นโรคอะไรของแม่งก็ไม่รู้อ่ะผมโดนหอมแก้มทุกวันเลย โคตรน่ากลัวเลยเฉียบเฉียบเฉียบอะคุณ teacher แก้มเหรอหรือเกมตามนั้นนะครับขอบคุณทุกคนนะครับทุกรอยยิ้มมีค่าเข้ามา follow ได้นะครับผมติดติดกันเลยเหรอ ติดติดกันเมื่อกี้เลยเหรอ ติดติดกันเลยเหรอ เอ้า เล่นด้วย ใช่ คุณเอาอะไรให้ดูครับเนี่ย ดีดีคลิปเป็นดีคลิปดีคลิปดีเฉียบ เฉียบมา พอแล้วพอไม่เอา ไม่เอา พอแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่าผมเอาท่าเต้นพวกนี้มาจากไหนโอเควัยรุ่นยุคนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้จักท่าเต้นแบบนี้แต่นี่คือปรมาจารย์ท่าเต้นของผมนะผู้ชม หลายๆคนสงสัยว่าผมเอาท่าเต้นมาจากไหนท่านผู้ชมดูอันนี้ครับผม นี่ พี่แบงค์คิดฮอลิเดย์ท่านผู้ชมไม่รู้จักได้ไง นี่ เด็กเก้าสิบรู้จักพี่แบงค์คิดฮอลิเดย์กันทุกคนครับผมดูท่าดูท่าก่อน ไปหาดูนะเราไปฝึกเต้นกันได้นะครับผมแบงค์คิดฮอลิเดย์ ไม่สักเฉียบอะไอ้หานี่เต้นไม่คมสู้พี่แบงค์คิดฮอลิเดย์ไม่ได้ อ๋อน้องเขา น้องเขาก็เหมือนมาส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่ามีคนอยู่บนรถไงท่านผู้ชม ทำอะไรอ่ะ เติมลิปซะหน่อยหน้าหน้าหน้าบางไหม เติมลิปซะหน่อย แล้วเขาเปิดกระจกไหมเจ้าของรถเขาเปิดกระจกไหมส่วนใหญ่คลิปแบบนี้เจ้าของรถเขาจะเปิดกระจกแล้วแบบเสร็จยังน้องอะไรอย่างเงี้ยแนวนี้ดูคลิปมาเยอะนะฮะ เออเออสวยแล้วลูก สวยแล้วจ้าเอาไม่มีหรอไม่มีเนี่ยวิดีโออ๋อ อะไรครับเนี่ย เฉียบ เฉียบฮะ
กูเจอคนที่โรงเรียนเว้ยสวยมากมึงกูอยากเข้าไปทักมากเลยมึงกูจะพาเขาไปดู
ใครอ่ะ อ๋อน้องเหรอ
ก็สวยอ่ะทำไมอ่ะคือกูเจอคน
ต้องรู้สึกยังไงที่มี standee ตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เขามี standee อะเรียนเก่งทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออเป็นรุ่นพี่ตัวอย่างแต่น้องเขาน่ารักนะ
ที่โรงเรียนเว้ยสวยมากมึงกูอยากเข้าไปทักมากเลยมึงกูจะพาเขาไปดู
ใครเหรอครับ หมอบเขาให้
ก็สวยอ่ะทำไมอ่ะ
ก็สวยเออ เฉียบ เฉียบฮะโอ้โหเชื่อเขาน้องอ่ะโคตรยากอะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะฮะ
จริงเล
น้องจ้าจ๋า
ย เป็นไงล่ะเธอเดี๋ยวก็ทิ้งมาจะไหมล่ะเธอ ไม่เอาจะไหมล่ะเธอ แต่ว่าเธอก็คงไม่จำ ตอนที่ทิ้งฉัน ฉันก็จะแบบเธอนั่นแหละ
น้องจ้าจ๋าเนยเราไม่ได้เจอกันนานเลยลูกเป็นไงบ้างโอ้โหโตเป็นสาว
You are so beautiful to me.
น้องมันสวยนะท่านผู้ชมสวยแนวแบบอินเตอร์อินเตอร์อ่ะเข้าใจป่ะเออเฉียบเฉียบเฉียบฮะอย่าลืมเข้ามา follow น้องจ้าจ๋านะน้องจ้าจ๋ามี YouTube ด้วยนะครับจ้าจ๋าฮานอยเออเต้นยังไงให้ผู้ชายมอง โอ้โห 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 ว้าว ผมไม่โดนมองเยอะเผลอๆโดนถีบด้วย เชี่ยคนน่ากลัวเลยอะ เฉียบเฉียบเฉียบอะเสียงหลงเลยเฉียบ เมื่อคุณไม่ได้ซื้อของเล่นตอนเด็ก ผมไม่เคยทำสันดานเงี้ยสุดท้ายจบที่พื้นครับเพราะแม่กระทืบ กูจำได้เลยกูอยากได้รถแมคโคร แม่กูกระทืบฟ้าเรียบ เฉียบเลี้ยงลูกให้เป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ น้องไม่ใช่ทีเล็กฮะ โอ้ยความสุขของผมก็มาม่านี่แหละแล้วคุณล่ะจงเติมคำในช่องว่าง
Respect ครับผม สุขได้เล่าจะเท่านะ แก้ว ไข่แม่งกล้าคอมเมนต์แบบนี้วะ
เท่าสีฮะน้องเขาชอบสี คุณนึกว่าคิงโซเยอร์ มีคนทักเข้าไปเขาหน้าเหมือนคิงโซเยอร์มากเลยอะคนเนี้ยเออผมดูคลิปเขาบ่อยนะครับคุณจอมนะคนนี้ฮาคนนี้ฮา
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาจุดใดไม่มีเทียบ
มันบอกว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมีคิ้วเพื่อนดูดิ
เลิกรถบรันดีแข็งโซดา
เฮ้ยคิ้วผมน้อยมากอะ
รวมพลัง
เฉียบเฉียบเฉียบฮะ ต่อ
แล้วตอนแล้วตอนแล้วตอนรุ่นยายตาเป็นไงลีลาดีไหม
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย
เป็นยังไง
โอ้ยเอาเยอะๆๆก็
คุณตาอยู่แถวนั้นไหมฮะ กูเขินแทนเลยอะ
แล้วตอนแล้วตอนแล้วตอนรุ่นยายตาเป็นไงลีลาดีไหม
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย
เป็นยังไง
เสียงเสียงคุณยายแบบคือมันไม่ได้เรื่องจริงๆอะ
โอ้ยเอาเยอะๆๆก็
เฉียบเฉียบเฉียบอะจากคุณฟรีแมนนะครับคุณฟรีแมนนะฮะ ไม่ได้เรื่องเลย
พี่หญิงคิดว่ายายมอยขายหมีแล้วยายมีขายอะไรยายมีขายหอยค่ะยายมีขายหอยยายมอยขายหมีเดินไปเดินมาหอยยายมีเตะหมียายหมอย
คุณไข่ดาวฮะไอ้ไม่ใช่คุณหญิง ไข่ดาวพาเพลินเออชื่อเอ็กเขานะครับอย่าลืมเข้ากด follow นะครับผมเฉียบเฉียบเฉียบฮะโอ้น้ำตาไหล
Το λόγο που βρίσκομαι,
สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
πολλοί λόγοι υπάρχουν, όχι ένας.
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนี่
Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει.
ฮะ เอ้า
Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούτσια στο κρεβάτι. Δεν ντρεπόμαστε. Μας... Το λόγο που βρίσκομαι,
เพื่อ
πολλοί λόγοι υπάρχουν, όχι ένας.
เพื่อ อะไรวะ
Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται.
เจ็บ เฉียบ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 อะแล้วเพื่ออะไรอะเขามาทำเพื่ออะไรอะกวนตีนเหรอ ตำแหน่งอยู่ไม่นานนะตำนานอยู่ตลอดไป ไม่ได้ อย่าเลย จีบหญิงอะด้วยตุ๊กตา โอ้ยอะไรวะเนี่ยวันนี้ เฉียบ เฉียบอะต่อต่อ แล้วผู้หญิงด้วยนะใช่ไหมผู้หญิง คุณนิกกี้มีสุขครับผมเฉียบเฉียบเฉียบว่าโอเคครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับชื่นชอบคนไหนนะครับผมใน TikTok นะครับก็เข้าไป follow เข้าไปกดติดตามชื่นชอบคนไหนใน Facebook ก็เข้าไป follow เข้าไปกดติดตามโอ้ยน้ำตาผมไหลเลยอะท่านผู้ชม <laughs> ไอคลิปสัมภาษณ์นั้นโคตรดีอะไปอยู่ไหนมาทำไมเราเพิ่งเจอกันวะ <laughs> ใครมีคลิปตลกเชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG ยังไม่กดไลค์แฟนเพจฝากกดไลค์ ด้วยนะครับผมเจอกัน part ต่อไป part นี้หนักหนักจัดเลยวะเนี่ย